Simple Logo Design Adobe Illustrator ออกแบบโลโก้ง่ายๆ ใครก็ทำได้ Ep.6 นะครับ เริ่มจากเครื่องมือ Artboard Tool เลือก New Artboard อันนี้ขยับลงมาให้ใกล้ให้อยู่ในระดับเดียวกัน จากนั้นก็มาที่ Rectangle Tool นะครับ เข้ามาที่เครื่องมือ Polygon Tool Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งก็จะเลือกสร้าง Polygon ที่ ห้าสิบ พิกเซลนะครับ ตรงไซส์ก็ป้อนค่าเลขหกนะครับ ก็คือหกเหลี่ยม จากนั้นก็กดโอเค Polygon อันนี้นะครับมี Fill None Stroke เป็นสีดำ Stroke มีความหนาที่สี่ point จากนั้นพี่ก็จะขยายให้ชัดๆนะครับ zoom in เข้ามาเพื่อจะได้ดูชัดๆ หลังจากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Selection Tool เอามาวางไว้แบบนี้ เมื่อเกิดลูกศรโค้งๆ ก็กดชิปค้างไว้จับหมุน ให้ส่วนปลายแหลมๆชี้ขึ้นไปด้านบน จัดวางให้อยู่กึ่งกลางหน้า artboard จากนั้นก็ Ctrl C แล้วก็ Ctrl F เป็นการ Copy แล้วก็ Paste in front จากนั้นก็กดชิปค้างไว้ย่อลงมา ที่จะย่อลงให้มันเล็กๆเลย แล้วก็จัดวางให้อยู่กึ่งกลาง เส้นเมื่อเราย่อมันก็จะเล็กลง เพราะฉะนั้นพี่ต้องการให้เส้นมันเท่าเดิมก็คือสี่ point พอได้ตรงนี้สองอันแล้วนะครับ เราก็ใช้ selection tool เลือกแบบนี้ แล้วก็มาที่ object มาที่ blend สั่ง make นะครับ ถ้าเป็นคีย์ลัดก็ alternate บวก control บวก B นะครับ เลือกไปครับ มันก็จะเกิดเป็น polygon ขึ้นมาอีกหนึ่งอัน ตรงนี้พี่ก็จะมาดับเบิลคลิกที่เครื่องมือ Blend Tool นะครับ ตรงนี้ดับเบิลคลิกนะครับ มันก็จะเกิดหน้าต่าง Blend Option ขึ้นมา ตรงนี้ที่ Preview ตรง Spacing เลือกเป็น Specify Step ตรงนี้พี่จะเพิ่มขึ้นไปแบบนี้ เป็นสองนะครับ ก็เมื่อกี้มันมีอยู่สามก็กลายเป็นห้ากลายเป็นห้าอันนะครับ เมื่อได้อย่างที่เราต้องการแล้วเราก็กดโอเค หลังจากนั้นนะครับ พี่ก็จะเลือก polygon อันนี้เอาไว้ กด Shift Alternate ค้างไว้ มือขวาก็กดเมาส์ซ้ายดึงลาก เป็นการ Copy มาอีกหนึ่งอัน ให้อยู่ประมาณนี้ จากนั้นก็จับมาวาง ให้อยู่ในให้มันทับซ้อนกันแบบนี้นะครับ ให้มุมมุมชนมุมตามนี้ หลังจากนั้นเราก็เลือก polygon ชิ้นนี้เอาไว้ กด Shift Alternate ค้างไว้ มือขวากดเมาส์ซ้ายดึงลากเป็นการ Copy แล้วก็วางให้อยู่ในระนาบที่มันเป็นแบบนี้นะครับ มีเส้นสีเขียวๆ ทั้งแนวตั้งและแนวนอน จากนั้นก็ปล่อยมือ หลังจากนั้นก็เลือกทั้งหมดแบบนี้ Ctrl G เป็นการกรุ๊ป แล้วก็มาที่ Object สั่ง Expand คลิกโอเค กลับมาที่ Object อีกรอบหนึ่งสั่ง Expand แล้วก็คลิกโอเค สำหรับตรงนี้นะครับ อันนี้มันจะเล็กมาก เพราะฉะนั้นพี่ต้องการให้มันใหญ่กว่านี้ พี่ก็มาที่เครื่องมือ Scale Tool Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้ง ตรงนี้ติ๊ก Preview ด้วยนะครับ ตรง Uniform พี่จะป้อนค่า สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ได้ขนาดนี้ ถ้าพอใจแล้วก็กดโอเคออกมา จัดวางให้อยู่กึ่งกลางแบบนี้ Simple Logo Design Adobe Illustrator ออกแบบโลโก้ง่ายๆ ใครก็ทำได้ Ep.6 ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ yura555 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ